ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหิน เสาหินนะครับ ก็ที่ บางพระศรีราชานะครับ บ้านหนองคา2/1นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับความคืบหน้านะครับ ของกำแพงหินรั้วหินเสาหินนะครับที่บางพระนะครับ ศรีราชานะครับ ครับก็อยู่ในขั้นตอนของการปรับดินนะครับ แล้วก็เตรียมจะก่อรั้วลอยครับที่สูงที่1.80 เมตรนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานนะครับช่างหนุ่มพัทยานะครับที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหานะครับ ช่างฝีมือดีๆครับต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับการันตีนะครับเรื่องความสวยงามความแข็งแรง 100% นะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนของการเปิดรากฐานนะครับ ใหม่นะครับตัวนี้นะครับก็ความฟางของรากฐานเราก็อยู่ที่ 80 ลึก 80 นะครับตัวนี้นะครับ ก่อนหน้างานก็ ค่อนข้างที่จะฟางครับก็เป็นทั้ง กำแพงหินรั้วหินนะครับกำแพงหินกันดินรั้วหินนะครับ เสาหินนะครับ ครับ เสาหินด้านหลังตัวนี้ก็จะฟางอยู่ที่4 เมตรนะครับความฟางของประตูนะครับ เสาหินเสาใหญ่ก็จะฟางอยู่ที่หน้า50 เซนนะครับ สีหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นเสาเล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นกำแพงนะครับฝังจุดใส่ท่อไฟนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันนะครับจนกว่างานจะเสร็จนะครับก็มาอัปเดตกัน แทบทุกวันนะครับ จนกว่างานจะเสร็จนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะเริ่มดำเนินการเท รากฐานนะครับของแถบนี้นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงนะครับต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ